สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ <coughs> ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมานะครับพระเครื่องราคาถูกๆพระเครื่องราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆวันนี้ก็ EP ที่149นะครับ149เนาะนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับสนใจรายการไหนก็ทักหรือโทรกัน 0900623762 ราย ID PONG 190990 แคปหน้าจอนี้ได้เลยนะครับพี่ๆเอาไว้ติดต่อกัน แล้วก็สแกน QR code เพิ่มในแอปพลิเคชัน Line นะครับพี่ๆ จะได้ขอชมรูปเพิ่มเติมเนาะส่งรูปให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกๆท่านนะครับ <coughs> โอเค วันนี้ก็มาพบกันเนาะใน EP ที่ 149 นะครับ เช้าวันศุกร์นะครับพี่ๆนะครับ มาพบกันอีกแล้ววันที่ 12 นะครับ มารายการที่ 1 ครับพี่ๆ รายการที่ 1 นะครับ จะเป็นเดี๋ยวนะขออนุญาตรายการที่ 1 นี่องค์นี้เลยแล้วกันนะครับ เป็นพระสมเด็จ องค์นี้จะเป็นตลับเงินชุบทองนะพี่ๆตลับเงินชุบทองแต่ ค่อนข้างฟอร์มพระค่อนข้างสวยนะพี่ๆฟอร์มพระค่อนข้างสวยนะ นี่ครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะพี่ๆนี่ สวยงามมากๆครับ นี่เป็นพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้เป็นตลับเงินชุบทองสวยมากครับพี่ๆเอารายการที่1นะเปิดบินนะครับง่ายๆราคาเบาๆ300 บาทพอครับพี่ๆองค์นี้ <laughs> เอา300 บาทแล้วกันพี่ๆโอ้โหองค์นี้นะครับ นี่ครับพี่ๆถือว่าสวยนะอันนี้ผมมา แจกโปรให้วันศุกร์แล้วกันขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับแต่พระสวยมากครับ นี่ครับพี่ๆนี่ครับลองดูแล้วกันเอา300 บาทโปรวันศุกร์ รายการต่อไปนะครับรายการที่2 <coughs> รายการที่2จะเป็นพระ <coughs> ปิดตานะครับแบบปิดตาองค์นี้เลยพี่ๆตลับ1ใบนะครับพี่ๆพระปิดตาอันนี้ผมดูเป็นทางสายหลวงปู่เอี่ยมนะ เป็นปิดตาตุ๊กตานะครับพี่ๆนี่ครับเป็นพระปิดตาตุ๊กตาตลับ1ใบ เอา350 บาทครับรายการที่2เอา350 บาทครับพี่ๆเฉพาะตลับทำใหม่ไม่ได้นะอันนี้เป็นเงินผสมนะพี่ๆแต่ก็ยังน้อยค่าเลี่ยมพลาสติกเดี๋ยวนี้ก็100 150ละนะครับ เอา350 บาทครับพี่ๆปิดตาตุ๊กตานะครับรายการที่2นะวันนี้สวยๆราคาแบ่งปัน รายการที่3นะครับพี่ๆรายการที่3จะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่นี่ สายยาวไปเลยองค์นี้จะเป็นพระกิ่ง ผมดูเป็นกิ่งนเรศวรนะพี่ๆกิ่งนเรศวรไหมผมไม่แน่ใจแต่ว่าดูเก่าดีองค์นี้พี่ๆ นี่ครับเป็นพระกิ่ง ผมดูเป็นคล้ายๆเป็นออกเป็นกิ่งนเรศวร นะครับใต้ฐานจะมีเหมือนมีโค้ด นะครับพี่ๆนี่ครับองค์นี้เอา พระกิ่งองค์นี้เอา350 บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา350 บาท พระกิ่งนเรศวรนะครับผมดูเป็นนเรศวรนะผิดพลาดยังไงต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ เอา350 บาทครับพี่ๆพระกิ่ง350 บาท ขอชมรูปเพิ่มเติมได้นะไม่ชัดยังไงก็ <coughs> รายการที่4นะครับเป็นตะกรุดนะพี่ๆ ตะกรุดอันเนี้ยได้ลักเก่าเชือกเก่าดีพี่ๆแต่ผมไม่ทราบที่นะ เนี่ยครับ ขนาดประมาณสัก4 นิ้วดิพี่ เอา300 บาทพอครับพี่ๆตะกรุดนะเอา300 บาทผมไม่ค่อยเป็นเลยนะครับพี่ๆเอา300 บาทเป็นตะกรุด เชือกเก่าลักเก่าดีพี่ๆองค์นี้เอา300 บาทดอกนี้นะ ตะกรุดนะครับเอา300 บาทรายการ4รายการ5นะครับรายการ5เป็นเหรียญพระพุทธอันนี้ผมไม่ทราบที่นะพี่ อันนี้เจ้าของฝากมาอีกทีนี่กระไหลทองสวยมากเจ้าของเลยซีนถุงไว้นะ เป็นเหรียญพระพุทธไม่ทราบที่นะครับพี่ๆแต่ว่าดูแบบ เนี่ยค่อนข้างเก่านะอันนี้ผมไม่ทราบที่จริงๆนะครับพี่ๆแต่เจ้าของ ซีนแบบ โอ้โห นี่ครับพี่ๆเป็นเหรียญพระพุทธนะครับ นี่ครับพี่ๆ อันนี้เอา400 บาทแล้วกันครับพี่ๆเอา400 บาท เหรียญพระพุทธอันนี้ไม่ทราบที่นะครับเอา400 บาทแล้วกันครับ แต่เก่าดีนะพี่ๆข้างๆมันจะเป็นรอย ลักษณะจะเป็นเนี่ยครับ เอา400 บาท รายการที่5เนาะ ต่อไปรายการที่6นะครับพี่ๆรายการที่6จะเป็นองค์นี้แล้วกันนะครับพี่ๆ เป็น ทางสายหลวงพ่ออะไรลิงผมไม่แน่ใจนะอันนี้เขาบอกเป็นไม้ตาลแกะ ตัวใหญ่นะเอา200 บาทครับพี่ๆเครื่องรางเนาะ บอกเป็นไม้ตาลนะไม้ตาลแกะหน้าคล้ายๆเป็น เนี่ยครับพี่ๆหน้ากระบี่ไหม เอา200 บาทพอครับพี่ๆเป็นไม้ตาลแกะใต้ฐานมีรอยจานนะผมไม่แน่ใจที่นะพี่แต่เก่าดิตัวใหญ่นะเอา200 บาทลิง รายการต่อไปนะครับรายการที่เท่าไหร่นะ7นะครับพี่ๆรายการที่7จะเป็นพระปิดตาองค์นี้อันนี้ผมไม่ทราบหลวงพ่อนะพี่ๆนี่ แต่ได้ความเก่าดิองค์นี้ ปิดตานี้ไม่ทราบหลวงพ่อเอาไป200 บาทครับพี่ๆองค์นี้นะ เป็นคล้ายๆเป็นหลังแบบเป็นเนื้อผงยาลมดำนะพี่ๆเอา200 บาทครับพี่ๆองค์นี้นะ นี่ครับเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจถูกใจนะลองดูนะครับเอา200 บาท รายการต่อไป รายการที่เท่าไหร่ละ8นะครับ8จะเป็นพระปิดตาอันนี้น่าจะเป็น ลักษณะน่าจะเป็นงานะผมไม่แน่ใจนะ เป็นงาเป็นเขี้ยวนะครับพี่ๆเป็นเพราะเดิมนะเนี่ยครับ เป็นงาเป็นเขี้ยวนะพี่ๆ องค์นี้เอา450 บาทครับพี่ๆเป็นสายพ่อเดิมนะเป็นเนี่ยแต่สวยนะครับ เอา450 บาทครับพี่ๆรายการที่8นะครับ สวยองค์นี้ รายการที่9นะครับ รายการที่9จะเป็น นี่พระหลวงพ่อเงินองค์นี้แล้วกันนะครับพี่องค์นี้จะเป็นออกเป็นพิมพ์นิยมนะเนื้อแก่ขันลงหินครับพี่ๆนี่ครับองค์นี้ฟอร์มสวยมากๆเลยครับนี่ครับ คาบใน ร่องไหล่จีวรต่างๆนะครับพี่ๆ องค์นี้ฟอร์มสวยมากๆครับ รายการที่9นะวันนี้นะครับพี่ๆ โอ้โหองค์นี้ถือว่าสวยมากๆครับ เนื้อแก่เป็นลักษณะเป็นขันลงหินแล้วกันพี่ๆนะครับเอา600 บาทครับพี่ๆองค์นี้นะ เพราะเงินออกเป็นพิมพ์นิยมนะครับเอา600 บาท เอา600 บาทพอพี่ๆนะครับ ได้ความเก่าดิองค์นี้นะครับ สวยงามมากๆครับพี่ๆนี่ครับเอา600 บาทรายการ9รายการที่10นะครับ รายการที่10จะเป็นหลวงปู่ศรีเขาถ้ำบุญนาคเหรียญหน้าแก่บางท่านบอกเหรียญมีชีวิตนะ ปี19นะครับเหรียญหน้าแก่ เป็นสาย ตำหนินะครับนี่ในพิมพ์คมชัดมากครับ ปีพ.ศ. 19นะครับ นี่ครับเหรียญหน้าแก่ เอา600 บาทครับพี่ๆองค์นี้โอ้โหแบบ เหมือนองค์หลวงพ่อท่านมีชีวิตนะสวยมากครับ เอา600 บาทครับพี่ๆองค์นี้ นี่ครับ รายการ10นะครับ รายการ11รายการ11จะเป็นอันนี้ผมไม่แน่ใจเป็นหลวงพ่ออะไรนะแต่ได้ความเก่าดิ อันนี้เอา200 บาทแล้วกันครับพี่ๆเอา200 บาทรายการที่11นะ อันนี้เหมือนคล้ายๆเป็นหลวงพ่อปู่เอี่ยมไหมผมไม่แน่ใจนะพี่ๆเอา200 บาทพอครับพี่ๆนี่ฝุ่นคราบ หิ่งๆเลยครับ เอา200 บาทนะครับองค์นี้นะ นี่ครับ เหมือนเป็นปู่เอี่ยมอะครับพี่ๆไม่แน่ใจรายการต่อไปรายการที่12นะครับ12จะเป็นพระอันนี้น่าจะเป็นปู่บุญไหมพี่ๆเป็นกีบบัวแบบนี้ครับ นี่ครับอันนี้เอา300บาทแล้วกันครับไม่แน่ใจเป็นปู่บุญหรือเปล่านะ <coughs> เป็นพระกีบบัวเก่าๆแบบนี้ครับพี่เอา300บาทครับรายการที่12นะ เอา300บาทนะครับ รายการที่13นะครับจะเป็นพระปิดตาองค์นี้ได้ลักแห้งๆเลยครับพี่ ลักแห้งลักเก่ามากๆครับองค์นี้หลุดล่อนบ้างธรรมชาตินะครับ นี่ครับพี่ๆพระปิดตาเป็นคล้ายๆเป็นพิมพ์ตะภาพนะองค์นี้ นี่ครับ เอา350บาทครับพี่พระปิดตา มันคล้ายๆพิมพ์ตะภาพนะ มีตะภาพมีชะลูดนะอะไรผมไม่แน่ใจ เอา350บาทครับองค์นี้พี่ๆตะเก่าเลยนะฮะนี่ได้แกะตลับมา13นะครับ14จะเป็นปู่ทวดอันนี้น่าจะเป็นวัดปราสาท ปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับพี่ๆเนื้อออกขาวๆแบบนี้อมเหลือง นี่ครับเอา350ครับพี่ๆวัดปราสาทบุญญาวาส พร้อมตลับ1ใบเอา350ครับองค์นี้ ปู่ทวดนะครับ วัดปราสาทนะครับวัดปราสาท เอา350บาท รายการที่10เท่าไหร่เอ่ย15นะครับ15อันนี้ผมไม่แน่ใจที่ไหนนะ เป็นพระกุนะครับไม่แน่ใจ3ปื้มหรือเปล่านะ นี่ครับพี่ๆไม่ทราบที่นะ เป็นพระใหญ่ๆแบบนี้พี่ องค์นี้เอา250ครับพี่ๆองค์นี้เอา250บาท ไม่ทราบที่นะพี่ๆ เอา250บาทองค์นี้นะครับ15 16นะครับ16จะเป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้เลยพี่ๆนี่ครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม องค์นี้เอา200บาทครับพี่ๆรายการที่16องค์นี้เอา200บาทนี่ค่าเลี่ยมก็100กว่าแล้วเหมือนได้คุ้มมากรายการนี้ นี่ครับ เอา200บาทครับพี่ๆเพราะเงิน16ไปไวนิดนึงนะวันนี้เวลามีน้อยด้วย นะครับ17เป็นพระหลวงพ่อคงนะครับพี่ๆพ่อคงนะผมไม่แน่ใจอันนี้ นี่ครับพี่ๆพ่อคงนะครับ เอา250บาทครับพ่อคง250บาทเป็นหนุมานถือนะครับพี่ๆเอา250ครับองค์นี้ ไม่แพงแบ่งปันนะครับพี่ๆ250บาทพ่อคง18พระชัยวัฒน์อันนี้ผมไม่ทราบที่นะ พระชัยวัฒน์บุทองเอา องค์นี้เอา300บาทครับอันนี้ไม่ทราบที่นะพี่ ไม่แน่ใจที่ไหนแต่สวยนะ18พระชัยวัฒน์บุทองไม่ทราบที่นะพี่ เอา300บาทครับพี่องค์นี้เอา300บาท พระชัยวัฒน์บุทอง รายการต่อไป19นะครับ19จะเป็น อันนี้19จะเป็นปู่ทวดนะครับพี่ๆปู่ทวดเสมา สภาพด้านหลังผ่านใช้นะครับพี่ๆองค์นี้ ปู่ทวดเอา350ครับองค์นี้เนื้อปากก้านะ เอา350ครับปู่ทวด350เป็นเนื้อปากก้านะครับพี่ๆ19 20เป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนครับองค์นี้ผมไม่แน่ใจรุ่นนะแต่ว่าเก่าดีพี่ๆพ่อเงินวัดดอนเยหอมครับ นี่ครับ20พ่อเงินวัดดอนเยหอมรุ่น2นะน่าจะมีเลข2เอา300บาทครับพี่ๆมีเลข2ขึ้นน่าจะเป็นรุ่น2เอา300บาทครับองค์นี้20นะครับ เอา300บาท รุ่น2นะครับ 21 21จะเป็น องค์นี้แล้วกันนะครับพี่21จะเป็นสมเด็จวัดเกตชโยนะครับพี่อันนี้ฐาน7ชั้นนะครับ สมเด็จวัดเกตชโยฐาน7ชั้น สวยงามมากๆครับพี่องค์นี้ นี่ครับ สมเด็จวัดเกต องค์นี้เอา500บาทครับพี่ องค์นี้เอา500บาท วัดเกตชโยนะครับองค์นี้เอา500บาทพี่ นี่ครับ ด้วยความเก่าเลยนะพี่องค์นี้เอา500บาท21 22จะเป็นพระหลวงพ่อเงินตลับเป็นจิวเวลรี่สีทองชุบทองนะครับ พิมพ์ขี้ตาน่าจะเป็น4ชายพี่ๆองค์นี้ สภาพน้ำทองสวยนะครับพี่ๆคราบขี้เบ้า ตามซอก เนี่ยครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่ๆองค์นี้เอา450บาทครับพี่ๆเอา450บาทองค์นี้ไม่แพงนะครับ นี่ครับพี่ๆ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้น่าจะ4ชาย รายการต่อไป23นะครับ23จะเป็น เหรียญเสมานะครับพี่ๆวัดสะพานสูง อันนี้น่าจะเป็นบล็อกเอื่อมพี่ๆน่าจะเป็นบล็อกเอื่อม นะครับน่าจะเป็นบล็อกเอื่อม เนี่ยครับบล็อกเอื่อม เอา400บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา400บาท ท่านอาจารย์เอื่อมนะแต่จริงต้องเป็นเอี่ยมเนาะนะครับเอา400บาทนะครับบล็อกเอื่อม เอา400บาทนะครับพี่ๆเหรียญเสมา หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ รายการต่อไป รายการที่20เท่าไหร่24 24จะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆ24จะเป็นพระชัยอันนี้ผมไม่ทราบที่นะอันนี้ได้เก่าๆมาแบบเนี้ย แต่เนื้อเก่ามากครับพี่เป็นเนื้อหล่อโบราณเก่าๆไม่ทราบที่นะแต่ดูน้ำทองอะไรสวยมากครับพี่ๆ พระชัยวัดอันนี้ไม่ทราบที่ครับแต่ดูนี่มีคราบขี้เบา คราบเม็ดแร่ต่างๆนะพี่ๆเอา400บาทอันนี้ได้เหมามาพี่ดูน้ำทองนะ ไม่ทราบที่ชัยวัดเผื่อใครรู้จักนะ เอา400บาทครับพี่ๆองค์นี้พระชัยวัด รายการต่อไป25ปู่ทวดเตารีดพิมพ์ A ครับพี่ๆองค์นี้เตารีดใหญ่ พิมพ์ A สวยงามมากๆครับ คาบกีเบ้าแบบ นี่ครับพี่ๆเขาเรียกอะไรอ่ะ นี่ครับสีแบบยานัดนะองค์นี้ เหลืองๆเทาๆนะครับ นี่ครับพี่ๆปู่ทวดเตารีดนะครับ องค์นี้เอา600บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา600บาท ปู่ทวดเตารีดนะครับเอา600บาท นี่ครับ25 26 26จะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆ26จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรนะเนี่ย เดี๋ยวผมก็นึกชื่อไม่ออกที่พี่หยิบมาหลวงพ่อโบสถ์น้อย เนี่ยครับ หลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับองค์นี้เอา400บาทครับ26นะครับองค์นี้เอา400บาท26อันนี้เอา400บาทนะครับพี่ๆหลวงพ่อโบสถ์น้อย27นะครับ27เป็นพระกิ่งอันนี้โอ้โหพี่ดูนะ ตลับสวยมากครับพี่พระสวย เจ้าของเดิมน่าจะไปเปียกทองนะเปียกทอง ออกเป็นหน้าปวเรศเลยพี่ๆสวยงามมากๆครับองค์นี้ นี่ครับพระกิ่งนะครับองค์นี้ออกเป็นเปียกทอง ตลับ1ใบนะครับพี่สวยงามมากๆครับองค์นี้เอา700บาทครับ องค์นี้เอา700บาท เป็นพระกิ่งนะครับเป็นพระกิ่งเนาะ เปียกทองนะครับองค์นี้เอา700บาทนะครับ หน้าเป็นปาวเลสเลยนะพี่ๆหน้าออกเป็นปาวเลสนะครับลองดูนะพี่ๆเผื่อถูกใจ รายการต่อไป28นะครับ28จะเป็นพระหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะครับพี่ๆนี่องค์นี้คาบขี้เบ้าสวยงามมากๆครับพี่ๆองค์นี้ผมดูเป็นลักษณะเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ลักษณะเป็นพิมพ์นิยมองค์นี้ นะครับใต้ฐานมีรอยตัดช่อแต่งตะไบ นี่ครับพี่ๆองค์นี้เอา900บาทครับพี่ๆรายการ28นะครับ28เนาะเอา900บาท นี่ครับมีคราบขี้เบ้ามีเม็ดแร่ต่างๆฝังเพียบเลยเอา900บาทครับพี่ๆตามองค์พระนะครับนี่คราบขี้เบ้านะ สวยมากๆองค์นี้ผมบอกเลยเอา900บาทไม่แพงนะครับ สวยสวย ต่อไปรายการที่29นะครับ29จะเป็น29 29จะเป็นองค์นี้แล้วกันนะครับพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับพี่ๆนี่ก็ได้บ้านๆมานะ เขาบอกเป็นเหรียญฟ้อนข้าวนะ เจ้าของเดิมเขาเรียกอย่างนั้นนะเนี่ยครับเป็นเหรียญพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ บอกเป็นเหรียญฟ้อนข้าวปี ผมดู Google ปี12นะปี2512นะครับ เขาเรียกใบสาเกนะครับพี่ๆนี่ ลักษณะจะเป็นฟ้อนข้าวขึ้นไปนะ นี่ครับ ได้ความเก่าดีพี่ๆองค์นี้ได้ผิวไฟนะครับ องค์นี้เอา 1,000 บาทครับเจ้าของฝากมาตอนแรกฝากมา 1,700 นะครับ องค์นี้เอา 1,000 บาทครับพี่ๆลองดูนะ29นะครับ30นะครับ30จะเป็นองค์นี้แล้วกันองค์นี้ไฮไลท์เลย <laughs> องค์นี้ไฮไลท์ไปเลยนะครับพี่ๆ30เอาแงะไม่ออกนะครับ ตลับปิดหลัง1ใบนะครับเตารีดนวะ เตารีดนวะฉอชิงนะครับพี่ๆเตารีดนวะฉอชิง30นะครับองค์นี้ ในฉอมีขีดนะครับพี่ๆในฉอมีขีด สวยงามมากๆครับ เตารีดนวะโลหะนะครับพี่ๆฉอชิงด้านหลังมีตอก เฉลิมพลนะครับพี่ๆนี่ครับ สวยงามมากๆครับองค์นี้ตลับปิดหลัง1ใบนะครับพี่ๆ ตลับปิดหลัง1ใบ นี่ครับ องค์นี้เอา 1,200 บาทครับพี่ๆ พุทธวดฉอชิงนะครับตลับปิดหลัง1ใบอันนี้ผมใส่ไม่ตรงนะเดี๋ยวไว้ต้องถ่ายรูปอีกนะครับ ต่อไปรายการที่31นะครับ 31จะเป็น31พ่อเดิมแล้วกันพี่ๆพ่อเดิมองค์นี้เลยนะครับพี่ๆ31พ่อเดิม นี่ครับ องค์นี้น่าจะเป็นทองเหลือง สีเด่นชัดขนาดนี้นะครับพี่ๆพ่อเดิมนะครับพี่ๆรอยเก็บแต่งแทงตะไบนะรอยตะไบหูตะไบคอสวยงามมากแต่ว่าเจ้าของน่าจะเลี่ยมใช้มาพี่ๆเอา 1,500 บาทครับองค์นี้31นะครับเอา 1,500 บาท นะครับ พ่อเดิมนะครับ32นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์ขออภัยด้วยนะพี่ๆพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์นะครับนี่องค์นี้มีเม็ดมวลสารขึ้นชัดมากครับองค์นี้ พิมพ์นะครับสวยมากครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์ เนื้อตุ๊บตับดีจังเลยพี่ๆนะครับ สมเด็จเอา600 บาทครับพี่ๆองค์นี้ สมเด็จพิมพ์เจดีย์เอา600 บาทครับ เอา600 บาทนะครับพี่ๆสวยงามมากๆครับ เอา600 บาทนะครับ32นะครับ33จะเป็นพระปิลันนะครับวันนั้น รีเทิร์นกลับมานะครับพี่ๆนี่พระปิลันเนื้อออกฟูๆเลย พระปิลันซุ้มประตูนะครับพี่ๆเนื้ออย่างกับสมเด็จเลยพี่ๆองค์นี้เอา600 บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา600 บาท องค์นี้เอา600 บาทนะครับพระปิลันซุ้มประตู เอา600 บาทนะครับ พระปิลันนะครับองค์นี้เอา600 บาท33นะครับ34จะเป็นองค์นี้เลยนะครับพี่ๆนี่ ปู่เผือกกุศะนะครับ ปู่เผือกกุศะ หิ่งหิ่งเลยครับพี่ๆองค์นี้ต้องบอกว่าหิ่งหิ่งเลยครับ ปู่เผือกขุดสะนะครับ โอ้ยังกระสมเด็จเลยพี่นี่มีรอยด้วย นะครับเนื้อยังกระสมเด็จเลยเอา400 บาทครับพี่ๆขุดสะใหญ่ เอา400 บาทนะครับ เอา400 บาทขุดสะใหญ่นะครับองค์นี้ ขุดสะใหญ่เอา400 บาทครับองค์นี้พี่ๆรายการที่35นะครับ35สุดท้ายนะครับและ EP นี้ก็เป็น เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเป็นทรงซุ้มกอนะครับพี่ๆเขาเรียกเหรียญทรงซุ้มกอผมก็ไม่แน่ใจนี่ได้ไหมอย่างนี้เลย กระไหล่ทองแห้งๆเลยครับพี่ๆกระไหล่ทองแห้งๆเลยครับ ต้องบอกว่ากระไหล่ทองแห้งๆเลยครับพี่ๆองค์นี้ หิ้งมากแล้วก็สภาพมีผ่านใช้มาพอสมควรนะ นี่ครับพี่ๆองค์นี้เอา โอ้โห เอาเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ๆองค์นี้เอาไป นี่ครับโอ้โห สวยมากๆครับ องค์นี้เอา900 บาทแล้วกันพี่ๆอ่ะผมไม่แน่ใจ เอา900 บาทแล้วกันครับแต่องค์นี้สวยจริงๆนะครับพี่ๆปู่ทวดนะถ้าใครชอบปู่ทวดองค์นี้เอา900 บาทแล้วกันนะครับ โอเควันนี้ EP ที่149ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากครับสวัสดีครับ